สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับ ช่องแม่หยาพาเพลินกินเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีภาพบรรยากาศนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมช่องแม่หยาพาเพลินกินเที่ยวดูนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะที่พี่หยาได้มาบูชาพระบรมสารีริกธาตุณมหารัตนเจดีย์สิริประทุมสวรรค์นะคะณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ วันนี้พี่หยาและครอบครัวนะคะ ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ มีความสุข มีความปลื้มปิติ มากๆเลยนะคะ ที่ได้มา ร่วมบูชาพระบรมสารีริกธาตุขออภัยนะคะ แล้วก็ได้มานมัสการนะคะหรือกราบนะคะ ต่อ พระธุดงค์ 1,000 รูปนะคะ แล้วก็จุดประทีป10,000 ดวงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะคะ ได้มากันอย่าง สาธุชน หนาแน่นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราทุกคนนะคะก็กำลัง รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวร่วมกันนะคะโปรยดอกไม้เพื่อกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุและ พระสงฆ์พระธุดงค์นะคะจำนวน 1,000 รูปที่กำลังจะผ่านหน้าเรากำลังจะเดินมานะคะ พระท่านกำลังจะเดินธุดงค์มา แล้วก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุที่เราจะ ไปบรรจุนะคะในเจดีย์ พระมหารัตนะ นะพระอะไร มหารัตนเจดีย์สิริประทุมสวรรค์ขออภัยนะคะถ้าเกิดพูดหรือบรรยายผิดนะคะ วันนี้นะคะ สามีพี่หยานะคะได้มาปฏิบัติงานหรือมาปฏิบัติหน้าที่ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้แห่งนี้ก็เลยโทรศัพท์ชวนพี่หยาแล้วก็ครอบครัวให้มาร่วมอนุโมทนาบุญ มาร่วมทำบุญมาร่วมบูชา <coughs> ขออภัยค่ะพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็จุดประทีป10,000 ดวงในครั้งนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปของพี่หยานะ ทุกคน พี่หยาอยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญกุศลในครั้งนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งจิต นะคะ อธิษฐานจิตนะคะต่อองค์พระบรมสารีริกธาตุได้นะคะ เพื่อนๆที่ชมคลิป เปล่งวาจา ว่าสาธุสาธุแล้วอนุโมทนาสาธุร่วมกับพวกเราสาธุชนคนไทยทุกคนได้นะคะ
หมวก บุกลมเลยครับ
พี่หยารู้สึกว่า ประชาชนหรือ เพื่อนๆที่มากันในครั้งนี้นะคะ มาทุกภาคเลยนะคะ ก็จะเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เรานะคะ เพราะว่าทุกคนรอคอยเวลานี้กันมานานมาก เท่าที่พี่หยาได้ยินมานะคะ วันนี้นะคะ เรามีดวงมีบุญสัมพันธ์นะคะ ที่จะได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะคะ ก็อธิษฐานนะคะ อธิษฐานขอพรกันเลยนะคะเพื่อนๆ พี่หยาปลื้มปิติมากเลยที่พี่หยาได้เห็นพระธุดงค์ 1,000 รูปนะคะ เกิดมาค่อนข้าง ครึ่งชีวิตแล้วนะคะ เกิดมาอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ ยังไม่เคยเห็นพระสงฆ์จำนวนหลายรูปหลายองค์ขนาดนี้เลย วันนี้ได้มาเปล่งวาจาสาธุและร่วมอนุโมทนาสาธุนะคะ ก็รู้สึกปลื้มปิติและก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะสามีนะคะ ที่โทรให้มานะคะ ไม่นั้นเสียใจมากๆเลยที่ไม่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นพระสงฆ์พระธุดงค์จำนวน 1,000 รูปหลายๆหลายๆรูปที่เดินผ่านหน้าเราไป แล้วก็เสียงของสาธุชน ประชาชนชาวไทยที่รักในพระพุทธศาสนา นับถือเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และเปล่งวาจาพร้อมกันสาธุสาธุสาธุมันรู้สึกมีความปลื้มปิตินะคะเพื่อนๆรถคันข้างหน้านี้นะคะ พระบรมสารีริกธาตุเพื่อนๆกราบขอพรเลยนะคะ พรใดอันประเสริฐนะคะ ที่อยากขอให้เกิดกับเพื่อนๆทุกคน นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดในสิ่งดีๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ รวมถึง การจุดประทีป10,000 ดวงในครั้งนี้นะคะ รวมถึงตัวพี่หยาและครอบครัวด้วยหลังจากที่มืดมนมานานเจอมรสุมพายุมาเยอะนะคะ ก็ขอให้มีแสงสว่างนำทาง ในพุทธศาสนาเรานะคะ ให้มีแสงสว่างนำทางไปในทางที่ดีนะคะ ให้พบเจอคนดีมิตรดี สิ่งที่ดีนะคะ ตอนนี้พี่หยาน้ำตาไหลมาก อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ แต่รู้สึกว่าไม่หวั่น ไม่ท้อ มีความสุขมากกว่าที่ได้เห็นพระพุทธศาสนาของเรา มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ปลื้มปิติปลื้มใจในสาธุชนคนไทยทุกคนนะคะ ที่นับถือศาสนาพุทธ รวมถึงเพื่อนบ้านประเทศเมียนมานี่ก็เยอะมากนะคะ ที่ว่าได้มาร่วมกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุและจุดประทีป10,000 ดวง ที่พี่หยามองเห็นก็ เป็นพันก็ว่าได้เลยนะคะ มีความรู้สึกปลื้มปิติมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกับพี่หยานะ ถ้าพี่หยานะคะบรรยายพูดผิด หรือ บอกกล่าวอะไรที่ผิดพลาดไปพี่หยากราบขอโทษเพื่อนๆทุกคนอย่าดราม่าพี่หยานะพี่หยาเป็นคนแบบบรรยายอะไรก็ ตรงๆแล้วก็เห็นบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงก็จะบอกเพื่อนๆไปตามความเป็นจริงทุกอย่างเลยบางคำพูดอาจจะพูดไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดก็กราบขอขมาขออภัย เพื่อนๆอย่าถือโทษพี่หยานะให้อภัยพี่หยานะคะพี่หยาก็แค่อยากจะเก็บภาพบรรยากาศ เพื่อมาเป็นความทรงจำแล้วก็เพื่อมาดู ให้เราแบบ ไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศอย่างนี้ แล้วพอเราเก็บมาเรามานั่งดูเราก็รู้สึกมีความสุข พี่หยาบอกตรงๆเลยพี่หยาไม่เคยเห็นพระสงฆ์จำนวนมากจริงๆค่ะครั้งนี้รู้สึกแบบ ปลื้มปิติมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอธิษฐานจิตได้นะ นี่เดี๋ยวพอ 4:30 เดี๋ยวเขาจะมีการ บรรจุนะคะหรือ เขาจะมีการ ทำพิธีนะคะเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุนะคะตรงมหารัตนเจดีย์สิริประทุมสวรรค์ด้านในเดี๋ยวพี่หยาก็จะไปร่วมพิธีข้างในด้วยแล้วก็หลังจากที่ว่าทำพิธีเสร็จเขาก็จะมีการจุดประทีป10,000 ดวงเพื่อเป็นการถวายพุทธบูชา นะคะ เยอะมากนะคะเพื่อนๆพระสงฆ์ เพื่อนๆที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญก็ สาธุกันได้นะคะ ภาพบรรยากาศ ความปลื้มปิติ อย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆ เปี่ยมล้นเลยค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเลยนี่ก็มาคุณแม่ก็มานะคะแล้วก็คุณป้าแล้วก็น้าๆนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ สามีพี่หยาจริงๆเลยที่ว่า โทรหาได้ทันเวลานะคะมาก็เกือบจะไม่ค่อยทันแล้วนะคะเพราะว่า มาก็ เที่ยงแล้ว แต่ดีว่า บุญถึงจริงๆเลยค่ะมาปุ๊บก็ได้ทำร่วมเข้าทำพิธีกับเขา เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้อยู่ในงานได้ร่วมพิธีเพื่อนๆจะมีความรู้สึกเหมือน พี่หยามากเลยว่าเวลา คำว่าสาธุพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เห็นพระสงฆ์จำนวนหลายรูปเนี่ยเราจะปลื้มปิติพี่หยาขนลุกไปทั้งตัวเลยนะคะ เวลาโปรยดอกไม้ลงไปที่เท้าของพระสงฆ์นะคะก็รู้สึกแบบ มีความสุขมากเลยนะนี่พี่หยาแอบรดน้ำให้ท่านหน่อยเพราะว่าเห็นเขาทำกันข้างๆไม่รู้ว่าผิดหรือถูกก็ เห็นป้าๆข้างๆเขาบอกว่า พระท่านเดินมาในระยะที่แบบไกล
ขอตัดภาพเข้ามาในลานพิธีนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือ
แล้ว มันร้อนมากๆเลยนะคะไม่ใช่ว่าอะไร
พิธีนะคะที่เขากำลังอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกัน เพื่อนๆพี่หยาถ่ายคลิปมาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าใจหนึ่งก็อยากจะนั่งสวดมนต์ด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เลย นำภาพเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพื่อนๆก็ชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกับพี่หยาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยว พี่หยาจะมีคลิปอยู่อีกคลิปหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่จุดประทีปแล้วสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ประทับใจเหมือนกันนะคะ นี่ตอนนี้เขากำลังทำพิธีกันอยู่นะคะ สาธุชนคนไทยเรา เหลื่อมล้นเลยนะคะ นี่พี่หยาซูมให้ดูเห็นๆกันหน่อยนึง ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ พี่หยาซูมให้แล้วนะคะ เพื่อนๆ สาธุพร้อมๆกันได้นะคะ ขอพรพร้อมๆกันได้นะคะเพื่อนๆ ภาพบรรยากาศที่แบบ เราหาดูได้ยากจริงๆ พี่หยาเป็นตากล้องจำเป็นใจหนึ่งก็อยากจะถ่ายวิดีโอใจหนึ่งก็อยากจะตั้งจิตอธิษฐานขอพร แต่ใจหนึ่งก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูกัน นี่นะคะเพื่อนก็อยู่ห่างกันมากเพราะพี่หยารู้สึกพี่หยาจะได้นั่งปลายๆแล้วพี่หยาเข้ามา หลังๆแล้วนะคะ ตอนแรกๆยังไม่ได้เดินเข้ามานี่พระมหาเจดีย์ พระมหาเจดีย์สิริประทุมสวรรค์สวยไหมคะเพื่อนๆ มีโอกาสนะคะเพื่อนๆมาเข้ามาสักการะนะคะ หรือมาทำบุญหรือมากราบไหว้ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็ตัดมาอีกนิดนึงนะคะให้เพื่อนๆดูหน่อยนึงนะคะ ว่า สาธุชนชาวไทยเราเยอะจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่แอบเห็นหน้าพี่หยาหน่อยนึง <laughs> ร้อนมากอากาศร้อนมากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆบรรยากาศในช่วง พระอาทิตย์ตกดินที่เขาจะร่วมสวดมนต์กันทำพิธีกันนะคะเพื่อนๆค่ะ สถานที่กว้างมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นหน้าพี่หยาจนเบื่อแล้วยังคะพี่หยาเริ่มเบื่อหน้าตัวเองแล้ว
และในช่วงนี้ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับพร้อมใจกันกล่าวสรรเสริญพุทธคุณเป็นทำนองสรภัญญะโดยพร้อมเพรียงกัน ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับได้นั่งลงและสรรเสริญพระพุทธคุณเป็นทำนองสรภัญญะโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ဆက်လက်၍ဓမ္မတေးသီချင်းများဖြင့်ပူဇော်ပသကြမှာဖြစ်ပါတယ်။ဖြစ်ပါ၍မိမိတို့ရဲ့နေရာမှာပြန်လည်နေရာယူထိုင်ပေးကြပါရန်လေးစားစွာပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။
Want to be seated with the Anjali position. Thank you.
นี่ก็หลังจากที่ เสร็จพิธีทุกอย่างนะคะ ก็กำลังจะกลับบ้านกัน ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วเกือบจะ3 ทุ่มแล้ว แอบมาถ่ายสามีตัวเองปฏิบัติหน้าที่แป๊บหนึ่งนะคะ โดยที่ เขายังไม่รู้ตัวเลยว่าพี่ยาเหมาะยืนอยู่ไกลๆแล้วก็แอบถ่ายเขาอยู่นี่ถ้าเขาเห็นนะคะเขาคงจะแบบโกรธพี่ยาน่าดูเลยว่าเอ๊ะจะถ่ายทำไมอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็แค่แอบถ่ายให้กำลังใจเขาเวลาเขาปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่หน่อยนึงนะคะต้องขออภัยนะคะเอาภาพเขามาลงนี่แอบขอโทษในคลิปเลยแล้วกัน อย่าโกรธเด้อ เห็นเหนื่อยอยู่ก็เลยมาแอบส่องให้กำลังใจหน่อย <laughs> นี่นะคะตอนที่ว่า เสร็จพิธีแล้ว คนเยอะเยอะมากๆจริงๆประชาชนเยอะมากจริงๆทั้ง ประเทศเพื่อนบ้านเราพี่น้องเพื่อนบ้านเรานะคะเมียนมานี่ก็เยอะมาก พี่น้อง ชาว ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เราก็เยอะมาก นี่ก็ ตัดมาตรง พี่ยาอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
เดี๋ยว มันเหมือนตัวเองตั้งอะไรไว้อ่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆแอบมาถ่ายรถบัสให้เพื่อนๆดูว่ารถบัสนี้หลายร้อยคัน